สวัสดีครับเข้าสู่ช่องแดงชาแนลนะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับ การรับประทานอาหารช่วงมื้อเที่ยงเนาะนี่นะ
มาแม่พี่มานา
อ่ามานาเอาที่เนี่ยโอมานากินแล้วนะ
อันนี้เขาคือกันนี่ต้อง
อ่าฮะ
อันเดียวกัน
กินน้ำ
นี่นะครับ อาหารนะครับ
แซ่บเหรอ
อันเดียวกัน
โอ้มาอีกแล้วนะอ่าฮะตามด้วยมือขวา เดี๋ยวนี้คอลัมน์มันเป็นมือขวา เป๋เป็นมือซ้าย
คุณประดับตำใส่ใบกระเทียมพร้อมตอนนี้เนี่ยเขาตำใส่ใบกระเทียมพร้อม
แดงไปเชียงคานเถอะ ไปตอนไหนเนี่ย
ฮะ
จะไปวันไหนเชียงคานอ่ะผมเก็บของรอเลยนะ
ยังคานเก็บของแล้วเหรอ คุณต้องเก็บให้หมดเลยในบ้านนั่นน่ะ
เฮ้ยเก็บฮะเชียงคานครับ
อย่าเพิ่งใส่
นานมากเลยนะ
ไหน
หนูมาสามรอบแล้วอ่ะ
อ๋ออ๋ออันนี้มันกระพริบอยู่ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวนะ อันนี้จะ ถ้ามันกระพริบอย่างนี้ให้กดอย่างนี้นะ
คือที่จริงอ่ะ มันต้องเสร็จตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้วเนี่ยในบ่ายแล้ว
ไม่ มันต้องกดนี้ถ้าใครไปโดนมันเนี่ย
หนูไม่ได้เปิดเลยนะ
เนี่ย เหลือสิบเอ็ดนาที
โอ้โห ใครมากดว่าตีมือหักเลย
เออใครมากด
มันดับเหรอ
ไม่ มันมีรอคนกดตรงนี้ไง มีคนไปโดน
อ๋อ
อือหือ
อ๋อมีคนมาช่วยซัก
อ่า
อืม
จริง ๆ มันต้องไม่กระพริบ แล้วก็มากดที่สตาร์ท
อืม
อีกสิบเอ็ดนาที
อ่า โอเคป่ะ
อืม
โอ้โห
โอ้
ถือว่า
เดี๋ยวรอมันรอให้มันทำงานเลย
ยพี่แดง พี่แดงทำอย่างกับเซลล์ขายเครื่องซักผ้า
ถือว่าซักตั้งนาน
อืม
ซ่อมก็เป็นครับ
หืม เหรอ โอ้
วันนั้นมาดูแกซ่อมอยู่
มีประสบการณ์ล้นเหลือ
ก็ต้องรอให้มันให้มันไอ้นี่ไป
อืม เนี่ยอธิบายยังกับเซลล์ขาย
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงอ่ะ
เหรอ
ครับผม
เนี่ย
จริง ๆ เนี่ย คนมาโดนมันเวลาเขามาโดนแล้วมาแตะแล้วมันโดนปุ่มเนี้ยมันปุ่ม stop
เออ แล้วแล้ว แล้วผมไม่ทราบว่ามัน เนี่ย มันหมุนกี่รอบต่อนาที
อืม
คือถ้าระหว่างเครื่องมันเดินอยู่ใช่ไหมถ้าเราอยากจะทำอะไร เรากดพักตรงเนี้ย
เนี่ย นั่น
อืม
แล้วเสร็จสรรพแล้วก็ปิดลงมาแล้วก็กดสตาร์ทต่อ
อืม
อืม
ก็จะจบ ถ้ามันกระพริบอยู่เราก็มากดที่สตาร์ทถ้าเราเห็นว่าถ้าเกิดใครมาโดนให้กดสตาร์ท
อืม
ครับ
นะมันก็จะทำงานปล่อยเลยตอนนี้
แล้วมันทำอะไรเนี่ย
ตอนนี้ปล่อยมาใช่ไหม
ให้มันเดี๋ยวมันก็อาจจะ drain น้ำเนี่ยมันเหลือแปดนาทีแล้วเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นพี่แดง
เห็นไหม
อืม
ก็รอรอต่อไป
คุณออโต้วันนี้ช่างตั้มหยุดเลยครับ
เนาะ
ไม่ยังไม่เห็
มันก็อาจจะเดนเห็นไหม
โอ้
เนี่ย
พี่พี่แดงยังกับเซลล์
ใครมาโดนวะ
กำลังซ่อมเครื่องซักผ้าอยู่
ยังกับเซลล์ขายเครื่องซักผ้า รู้ไปหมด
เนี่ยนะ
ผ้าหนูจะแห้งไหมวันนี้
อยากอยากรู้
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
อืม
จนบ่ายโมง
เนาะ
มันเหมือนกับอ่า
ครับ
อ๋ออ๋อมัน
น้ำหนักถ่วงมันไม่ได้เนาะเห็นไหม
อย่างนี้เราก็ได้เปรียบดิเราซักนานอ่ะ
อืมซักงานได้เปรียบเนาะ
มันแห้งไหมอ่ะ
ได้เปรียบได้เปรียบ
ฮะมันก็แห้งอยู่นะ
แต่ซักแป๊บเดียวนี่เสียเปรียบ
เป็นความคิดที่ดีมาก
อันนี้มันถึงขั้นปั่นแล้วเนาะ
อืม
น่ะพี่แดงเป็นเซลล์
โอ้ มีหมอนด้วย
เป็นเซลล์ อืม
อืม
ซักหมอนด้วยนะเนี่ย
อืมเอาใหม่
พี่อย่าไปยกขึ้นมาเยอะนะลิงออกนะ
โอ้
ลิงเหรอ
โอ้ย
โอ
ก้ระโดดไล่จับเอา
โอเค
เอาวันนี้ใครเป็นคนซักผ้า
หนู
ป้อนครับผม
อ๋อดีแล้ว
น่า
ก็หนูซักเนี่ยมันถึงไม่เสร็จสักทีเนี่ย
เขาง่ายเนาะเขาซักผ้าเนาะเขาไม่ได้เอากะละมัง
อืม
ปกติหนูจะซักถังนู้นนะมันจะเสร็จเร็ว
กับผงซักฟอกมาขยี้เลยเนาะ
เอาไม่เหมือนพี่ใช่ไหม
มาก
เออ ไม่เหมือนเลย
ที่ ที่บ้านพี่ใช้ใช้แรง
เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งให้มันทำงาน
ผมใช้มือ
อ๋อพี่ใช้มือ
มัน
ใช้มือ
ในการซัก
ระบบสปริง
ใช้สิบนิ้วนี่แหละยี่ห้อสิบนิ้ว
พันมาดเนาะ
อาทิตย์หนึ่งซักกี่ครั้งพี่แดง
โอ้ยซักทุกวัน
ใครเป็นคนซัก
ผมนี่เนี่ย
โอ้โห เป็นไง
จนกระมังแตกมาหลายใบแล้ว
เหรอ โอ้โห นี่คุณซักมือเลยเหรอ
เออ
หรือยังไง
ที่บ้านซักมือ
ไม่ต้องมาพึ่งของพวกนี้
ทำไมมันไม่ปั่นแบบเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อนะ
พี่แดงเป็นคนจัดการทั้งหมด
จัดการทั้งหมด
โอ้โฮ
ซักมือเองเลย
เออมันเป็นความรับผิดชอบของเราโดยอันชอบธรรม
โอ้แสดงว่าคุณก็ทำเกินกว่า
ไปเอาไม้แขวนมาหน่อย
3 ครั้งแล้ว ฮะ
โอ้ยพี่แดง
ฮะ
โอ้โหโอ้ย
แสดงว่าคุณทำเกินกว่า 3 ครั้ง
ใช่
ถ้าทำเกินกว่า 3 ครั้งนี่ถือว่าเป็นหน้าที่โดยชอบ
ใช่ถูกต้อง
ถ้าวันไหนถ้าคุณไม่ทำถือว่าละทิ้งหน้าที่โดยชอบ
ใช่ใช่
อา
เนี่ย
เขาจะถามว่าทำไมวันนี้ไม่ซัก
ประพฤติ ประพฤติประชอบประพฤติไม่ชอบในหน้าที่เลย
ไม่ได้ไม่ได้
นั่นแหละ นั่นแหละเอามา
คือไม่ ไม่ต้องไต่สวน ไม่ต้องสืบพยานเนาะ
โอ้ย
อา ไม่ต้องหาข้อมูลใด
เออนี่นี่
ๆทั้งสิ้น
พอพูดถึงเรื่องนี้ ยาว
ที่ห้อยอยู่นั่นน่ะเอามา
ยาวแกรู้
เออ
เลย
ทุกเรื่อง
อืม
อา
รู้ทุกเรื่อง
แล้วพี่ทำมานานหรือยังครับผมซักผ้าเนี่ย
นี่นะ
โอ้ยตั้งแต่เริ่มต้นนู่น
โอ้เริ่มต้น
อันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะเออ
เห็นไหม พอเริ่มต้นนี่ถือว่าเป็นเป็นหน้าที่โดยชอบไปแล้ว
เริ่มต้นนี่นี่พี่แดง ผู้รู้นี่เขาเรียกว่าผู้รู้
เออ
ผู้รู้
แล้วกลายเป็นหน้าที่แล้ว
โดยกลายเป็นหน้าที่โดยชอบไปเลย
ใช่ ใช่ จนผมติดนิสัย
อา เห็นไหม
วันวันๆหนึ่งต้องได้ซักสักอย่างหนึ่งอย่างอย่างน้อยก็ถุงเท้าจริงๆ
อา เห็นไหม อา เห็นไหม
จนติดนิสัย
นี่ยังไม่ถึงขั้นว่า
อืม
ทำความสะอาดในบ้าน
ใช่ใช่ยังยังไม่เอา ไม่เอา
เออ ถ้าทำเนี่ยทำเกินกว่า 3 ครั้ง นั่นถือว่าเป็นหน้าที่ไปเลยทันทีเลย
ใช่ถูกถูกเนี่ย
อา
เนี่ย
เฮ้ยมันใส่น้ำอีกอ่ะ
ผู้มีประสบการณ์ ผู้มีประสบการณ์รู้ไปหมดทุกเรื่อง
เอาใส่ให้มันใส่สิมันเหลือ 18 นาที มันก็เติมน้ำอีก
เนี่ย เตาแก๊สก็รู้ เครื่องซักผ้าก็รู้เออเรื่องแบบนี้ก็รู้
โอ
กระตา
รู้ไปหมด
้
มาแล้ว
แกมีประสบการณ์พี่
กลับมา
ใช่
ยังไม่ได้มีแล้ว
แดงอะ
ใช่
เนาะ
น่าจะจองไว้ก่อน
นะฮะ
อืม
โอ้ยจ่อง
ถือว่าถ้าเกิน
อืม
บ่มีผ้าแขวนบ่ก็ฮี
สามครั้ง
ถือว่าเป็นหน้าที่
เป็นหน้าที่เลยเนาะ
เจอ
โดยชอบ
โดยชอบเลย
เจอพี่แดงทีไรได้ขำทุกที
ถ้าไม่ทำ ถ้าไม่ทำเนี่ย วันไหนไม่ทำถือว่าละทิ้งหน้าที่โดยชอบ
อ๋
โอ้ละทิ้ง
อา แล้วไม่ต้องสืบพยาน ไม่ต้องไต่สวน
ใช่
ตัดสินเลย
ใช่ตัดสินเลย
เออ ตัดสินเลย
ไม่รอลงอาญาด้วย
ไม่รอลงอาญาเลย
แล้ว
อืมใช่
พี่แดงเจนมีแรงจูงใจยังไงครับ ถึงทำตั้งแต่เริ่มต้นครับ
ก็
ก็คิดว่าอยากจะช่วยเขา หรืออะไรเนี่ยไม่คิดว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นหน้าที่เออ
อยากอยาก ไม่ไม่ตอนนั้นนี่นี่นี่ผมพูดเรื่องจริงนะ ตอนนั้นเนี่ยไอเรามันว่างเยอะ
อ๋อ เฮ้ย
เพราะเพราะเพราะงานงานเรามันเป็นกะไง
หาอะไรทำ อ๋อ
งานเรามันเป็นกะเออส่วนเขามันสาวออฟฟิศ
อา อ๋อต้องทำเนาะ
เออให้ทำไม่ได้ให้ทำไม่ได้ไม่ทำไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้
เออไม่ทำไม่ได้เราก็ต้องทำ เดี๋ยวมือไม้เสียหมด
ใช่ถูกต้องถูกต้องพี่แดงเข้าใจถูกเออใช่
เออใช่ไหม มือไม้เสียมันจะมานั่งขยี้ผ้าเนี่ยมันไม่ใช่เดี๋ยวมือไม้เสีย
อืม ใช่ใช่ เอ๊ะเอ๊ะตกลงนี่เราประจานเขาเราตัวเราไหมเนี่ย
อ๋อ
เราพูดถึงความดีของ
โอ้ย
เออ
เรา
อืมอืม
เอาความดีอา
อืม
มันก็ไม่ผิดหรอกนะ อา ลูกผู้ชายลดน้อยลงไปหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะเออ
โอ้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ
ก็ถือว่าเป็นคนที่รักครอบครัว
อา ถูกต้อง
ของแท้
น่ะ ถ้าเกิดว่า
พี่มนาน่ะใครใครซักอยู่บ้าน
เออพี่มานาอ่ะ
ถ้าเกิดแฟน
ถามหน่อยอ่ะ
ถ้าเกิดแฟนนวดเนิดเนี่ยอาให้
ผมเหรอครับ
เออ
นวดเนี่ยเป็นไง?
แม่บ้านซักครับ
แม่บ้านซักเหรออ๋
อ๋อ
ผมเป็นแขก
อ เป็นแขก
อ๋อ เขาเป็นแขกเนาะ
ไปอยู่บ้านทำตัวให้เป็นแขก อย่าทำตัว
อ๋อ
อ๋อ
ให้เป็นเจ้าบ้านครับ
คือ คือกองเป็นวงเอาไว้อย่างนั้นเลย
เหรอ อ้าวแต่วันนั้นวันนั้นผมเห็นคุณทำกับข้าว ทำอะไรอุตลุดเลยนะ ไปบ้านอะ
เขาอันนี้เขามามาหาเราเนี่ย คือเรา
อ๋อ
เขาเป็นแขกเราเป็นเจ้าบ้าน
อ๋ออ๋อ เราต้องทำเนาะ โอ้โฮ นี่เนาะ โอ้โฮ
แต่ว่าเราไปบ้านเนี่ย
ฮะ ก็ทำเหมือนเดิม ผมดูแล้วเนี่ย วันนั้นผมเห็นอยู่ในไลฟ์สดเขาทำกับข้าว
โอ้ ยโอ
ไม่
เออ
้ย
ไปบ้านเนี่ยผมเป็นแขกเขาเป็นเขาเป็นเจ้า
ฮะ
อ๋อ
บ้านเขาต้อง
เออ
เอียงนะ
ทำทุกอย่าง
ใช่
แต่ว่ามาเนี่ยผมต้องดูแลเขา
ใช่ เออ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 ใช่ เข้าใจเข้าใจ
ซักผ้าอาบน้ำอะไรต่างผมต้องมา
อืมเข้าใจ
take care ทุกอย่าง ปัดกวาดทำกับข้าว
ใช่ ใช่ อืม
ผมต้องทำ
ใช่ถูกเพราะ
อืม
เพราะว่า
เพราะเขาเป็นแขก
อา เขาเป็นแขก อ๋อ
เอ้ยหาทางออกจนได้
ฮะ
อย่าให้เพื่อนตำหนิ
เหรอ
โอ้ยอืม
อ๋อเป็นไง? อืม
ไม่มีตำหนิหรอก
ก็
มีแต่คนเขาชื่นชม
ครับ
อ๋อ
เออ จริง นี่เราพูดตอนสนุก
ก็ อยู่นี่ผมติดนิสัยที่
อา
เออ
ตื่นมาต้องนึ่งข้าว
เออ
อ๋อ
ทำกับข้าว
เออ เออ
อ๋อติดนิสัยเนาะ
แล้วก็ อะไรต่างๆเนี่ยถ้าผม take care ได้ผมก็ take care เพราะว่าผมถือว่าเขาเป็นแขกแล้วเขามาเยี่ยม
ใช่ใช่ถูกถูกถูกนะถูกนะเออเออ
อ๋อใช่ไหม
แต่
แล้ว
โอ้โฮ
ว่าถ้าไปบ้านเราก็ทำตัวเป็นแขก
ก็ก็
แขก
อ๋อนั่นดีพี่มานาไม่ค่อยไปบ้าน
แต่ก็ต้องทำกับข้าวนะแขกเนี่ย
นี่นี่ ปกตินะ
อา
แกผิดปกติแกไม่ค่อยไปบ้าน
อ๋อ เหรอ?
เพราะว่าแกอยากให้เมียแกเป็นแขกตลอด
อ๋อ อยากให้เมียเป็นแขกตลอดเนาะ
อืมใช่เออแกแกแกจะได้นึ่งข้าวหุงข้าวทำกับข้าวซัก
เออ อ๋อใช่ไหม
แต่ว่า
ผ้า
ในกรณีของพี่แดงจะต่างกัน
อาใช่ไหม
เออ
พี่แดงทำตัวเป็นเจ้าบ้าน
ใช่ส่วนตัวเจ้าบ้าน
อา เห็นไหม
แล้วก็พี่เจนเป็นแขก
ที่ดี
โอ้โฮ
ใช่
เป็นไง
ต้อนรับกลับตู้อย่างดี
อ๋อ
take care ดูแลซักของซักผ้าทุกอย่าง
อา เออ เหรอ รีดผ้าด้วยไหม
โอ้ อืมไม่เอา
ไม่รีดใช่ไหมอ้าวก็ใส่ยับ
รีดไม่เอา
ๆ สิ
เออก็ใส่ไปได้เท่าไหร่เท่านั้นคือหน้าที่เราเท่านี้จบ
อ๋อเหรอ อ๋อ เหรอโอ้โฮหน้าที่มีแค่นั้นเนาะโอ้โฮ
จบเออ จบจบแล้ว
หน้าที่
เออ จบ
ฮะ
โอ้จบเลย
เออ จบเลย
อ้าว ล้างถ้วยล้างชาม
หน้าที่ผม
อา เห็นไหม อีกอะ อีก 1 หน้าที่เนาะ
อ่าเห็นไหมว่าได้ไม่เป็นไร
เออ ทำกับข้าว
ฮะหึไม่เอาไม่ทำเลย
โอ้ไม่ทำแล้ว แต่ล้างถ้วยล้างชามเองโอ้โฮ
เต็มที่ก็เจียวไข่
นี่มันเข้าข่ายทั้ง
เอาเอาเอาไม่ทำแต่เจียวไข่เป็นว่า
เออ เ
เอ่อเจียว
ยังไง
ห็นไหมอ๋อ
ไข่ได้
เจียวไข่
แต่ว่าท
แล้วแล้วเจียวไม่เป็นแผ่นด้วยนะเละไปหมดแล้วคนไปมั่ว
ได้เหรอ? เหรอ เละไปหมด แต่เขาก็ไม่บ่นเหรอ?
ไม่บน
โอ
นะถ้าถ้าบน
้ บ่นไม่ได้เหรอ?
อด
อดนะ
อืม
อด
เออ
เนี่ย
ครั้งต่อไปไม่ได้แล้ว
คุยให้เด็กฟัง
นะคุย
ว่า
อ๋อ
ให้ฟังนะให้
ยังไงเออ
อ๋อ
ประสบการณ์มีเอาไว้
ำบ้านใจกล้าจะ
ประสบการณ์
เออใช่
เป็นแบบนี้
เออ
เออนี่จริงนะ
นี่นะครับเนาะ
มีสองอย่างเป็นแขกกับเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าบ้าน
ใช่
อ๋อใช่ไหม?
เออเป็นเจ้าบ้าน แต่
เราจะทำตัวแบบไหนที่บ้านของเรา
แต่ปกติก็จะเป็นเจ้าบ้านตลอดนั่นแหละ
อ๋อ เป็นเจ้าบ้านตลอดอะเนาะ
อืมพี่แดงเป็นเจ้าบ้านตลอด
ตัวแบบ
อืม
อืม
เออ
ผมเนี่ยถ้ามานี่
เอ๊ะ
โอ้โฮ
ผมก็เป็นเจ้าบ้าน
อืม เป็นเจ้าบ้าน
ไปบ้านผมก็เป็นแขก
เป็นแขก
อ่าเป็นแขก
ทำทุกอย่างนะ
อ๋อ
อืม
ถ้ามานี่
เออ มานี่ทำทุกอย่างเหรอ?
เป็นแขกก็ต้องทำทุกอย่างเหมือนกันไหม
อ๋อ เป็นแขกก็ทำทุกอย่างเหมือนกัน
เออนวดด้วยพอเป็นแขก
อา เห็นไหม
นวดด้วย
โอ้ นวดด้วยเนาะ เขาเมื่อยเปลือกก็ต้องนวดนะ
เออ เออ
โอ้โฮ
แล้วก่อนนอนก็
นี่นะครับ
เออพวงมาลัยสักพวงหนึ่ง
อา อ๋อติดพวงมาลัยอีก
เอามานั่ง
โอ้โฮ เอาอย่างงี้เมียเป็นนักร้องเลยนะ ถ้าเป็นอย่างงั้นน่ะเออ
ใช่พวงมาลัยสักพวงหนึ่งเออ
โอ้ เหมือนเหมือนได้เมียเป็นนักร้องเนาะ
ใช่ เออ
ไปใช้มันไม่ได้เหรอ เฮ้ยไปซื้อส้มตำให้หน่อยนะ
คือ
พี่ก็ลุกขึ้นมาติดมาลัยให้หน่อยสิ อ้าว ฉิบหายเลยเนาะ โอ้ นี่นะครับนะ
คำสั่งนั้นจะเด้งมาถึงเรา
โอ้ยพี่แดง
ฮะ
ทันทีใช่ไหม
เออ มัน มันติดไง มันติด ติดนิสัย
อันนี้คือพ่อ
สอน สอน
เออ
บ้านเนาะ
สอนเด็กให้รู้
อันนี้ชายโสดนะครับ
สอนเด็กเนาะ
เออสอนเด็กให้รู้
ชายโสด
ใช่
เออว่าเราว่าเราจะหาความทุกข์หรือหาความถูก
อ๋อความสุข
สุข เออสองอย่างนี่แหละ
อืม
เราเราอยากได้สุขหรืออยากได้ทุกข์ก็หาเอาเท่านั้นแหละ
อืม อื้อฮือ
สรุปทำสามครั้งก็เป็นหน้าที่นะครับ
เป็นหน้าที่เกินกว่า 3 ครั้ง ถือว่าหน้าที่
โอ้
เป็นหน้าที่โดยชอบเลย
เออ แต่แต่คู่นี้เขาดีนะ
อ๋อ
อืมอันนี้ทำด้วยกัน
ผมสังเกตดูมานาน
อืม
ทำ
นะเออ
ใช่ไหม?
คู่กัน
เออเขาก็เงียบเงียบเงียบ
อ อ๋องุ้มงิ้ม
เอ่อทำเท่ากันทุกอย่างเสมอภาค
แต่เขา เขาทะเลาะกันไม่ค่อยแรง
เออเขาเขาแอบ
นะ
เอาอาศัย
ทะเลาะ
อาศัยแบบใช้พละกำลังอย่างเดียว คือน้ำหนักสูสีกัน
ส่วนมากใครทุกข์ไปก่อน
เออ
เวลาทุกข์
ไม่ได้ทุบเลย
เออ
ยังไม่ได้เคยทุบเลย
เหรอ เหรอ
โอ
เออ
้
เขาพยายามอะลุ้มอล่วยกันอา
เออ
สมานฉันท์
อาสมานฉันท์
สมานฉันท์
ใช่ เออ
แต่แต่ผมสังเกตดูแล้วเขากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันนะเขารักกันดี
เออเออ
เราเราเห็น
อ๋อ
ใช่ไหม
เราก็มีความสุขนะครับ
โอ้
เด็กเห็นก็มีความสุขเขา
นี่แหละครับ FC
อ่ะนี่ก็เป็น
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
เออ
บรรยากาศล่าสุดครับทุกคนนะ
กุ๊กกิ๊ก
พี่แดงบอกไว้แล้ว
อื้อฮือ
ถ้าทำเกินสามครั้ง ถือว่าเป็นหน้าที่นะ
อาใช่
เป็นหน้าที่อันชอบทำ
ฮะ
ถูกต้องนะ
พี่แดงเจนก็นะ ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ครับเพราะว่าทำมา
หน้าที่อันชอบ
ถูก
แต่ต้น
ทำ
อ ทำมาแต่ต้นนี่เป็นหน้าที่แท้
ส่วนตัวแอดมาดาก็ถือว่าเป็นแขกนะ
ๆจริงเลย เป็นหน้าที่โดยแท้จริงเลย
เป็นแขกเออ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  เออดีอยู่คนเดียวนั่นแหละเป็นแขกฮะ
เออ เออ เออ
เขาเป็นแขกเขาดีอยู่คนเดียว
เหรอ นี่แหละ เออ เหอ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
เอ้าพี่แดงทำคลิปเหรอ
โอ้โห
อาใช่
ได้เป็นคลิปเลย
เหรอโอ้ย
ฮะ
ทำคลิปเหรอ
อ้าว ทำไมอะ?
โอ้
เอาพี่ไลฟ์สดอยู่เปล่า
ฮะ
ผมไลฟ์สดไง
อ๋อ
ผมให้ดูหมดนะ
อ๋อ อ๋อ นี่นะครับเนาะ
ผมไม่เสียเปรียบ
โอ้ผมไปเอากล้อง
เออ
ผมไม่เอาเปรียบ
อ๋อ นี่นะครับ กด กดไลก์กดแชร์
ผมผมไม่ได้อ่านเม้นต์เลย
กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ